คุณมักจะตั้งเป้าหมายไว้สวยหรู แต่พอเจออุปสรรคแค่ครั้งเดียว ก็ถอดใจไปแล้ว จริงไหมครับ หลายคนอยากเริ่มต้นธุรกิจ อยากทำช่อง TikTok หรืออยากมีรายได้เสริม แต่พอเจอคำพูดบั่นทอน หรือยอดวิวไม่ขึ้นสักที ก็คิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับสิ่งนั้น ทั้งที่จริงๆแล้ว อุปสรรคคือด่านทดสอบว่าคุณพร้อมจะจริงจังแค่ไหน ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า อุปสรรคไม่ใช่กำแพง แต่มันคือบันไดที่ทุกขั้นที่คุณก้าวขึ้นไป คุณก็จะสูงขึ้น แข็งแรงขึ้น และเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกที อย่างที่ในหนังสือคู่มือทำนายหน้า TikTok ด้วย AI เขียนไว้ชัดว่า ต่อให้คุณเจออุปสรรคเรื่องยอดวิว หรือไม่มีผู้ติดตาม แต่ถ้าคุณมีระบบและวิธีคิดที่ถูกต้อง คุณก็ยังสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนได้จริง ๆ ใครที่ยังไม่ได้อ่านสามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าปล่อยให้อุปสรรคเล็กๆ มาหยุดอนาคตใหญ่ของคุณได้ และถ้าอยากมีแรงใจในการฮึดสู้ บวกกับวิธีคิดใหม่ๆ กดติดตามช่องหนทางแห่งแรงใจไว้เลย แล้วเราจะไปต่อด้วยกันครับ